อยากจะโอนบ้านคอนโดที่ดินให้ลูกหลานนะคะ เอ๊ะจะทำวิธีไหนดีคะที่จะประหยัดภาษีประหยัดค่าโอนได้ จะให้ดีหรือว่าจะโอนแบบซื้อขายดี หลังจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 ที่ผ่านมานะคะ ก็มีผลทำให้เจ้าของที่ดิน บ้านคอนโดนะคะ ที่มีหลายๆทรัพย์หลายๆที่เนี่ยนะคะ เกิดความกังวลว่าเราเนี่ยจะต้องเสียภาษีเยอะแน่ ยิ่งมีมากก็ต้องยิ่งเสียภาษีมาก แล้วจะทำยังไงคะที่จะทำให้ภาระภาษีตรงนี้มันแบ่งเบาไป ก็เกิดแนวคิดขึ้นมาค่ะว่าเราจะแบ่งภาษีพวกนี้นะคะ หรือว่าบ้านพวกนี้ไปให้ลูกหลานไปให้ญาตินะคะ เพื่อที่จะแบ่งเบาภาระ แล้วนะคะมาถึงคำถามที่ว่าเราจะทำวิธีไหนให้มันง่ายนะคะ แล้วก็ให้มันเสียค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด จะเป็นการให้หรือว่าเป็นการโอนซื้อขายแบบถูกๆดี อันไหนประหยัดกว่ากัน การให้คือการยกให้ฟรีค่ะ ในระหว่างที่ผู้ให้และผู้รับมีชีวิตอยู่ทั้งคู่นะคะ และค่าธรรมเนียมนะคะ การให้กับการโอนเนี่ยก็จะมีภาษีและค่าใช้จ่ายที่ต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างค่ะ ถ้ากรณีคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ลูกที่ชอบด้วยกฎหมายนะคะ ค่าภาษี ค่าธรรมเนียม อากรต่างๆเนี่ยก็จะถูกกว่าเราแนะนำวิธีให้ค่ะ มาดูนะคะว่ามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ค่าโอนนะคะ จาก 2% นะคะ จะเหลือแค่ 0.5 ค่ะ และค่าอากรสแตมป์นะคะ ก็อีก 0.5 ส่วนภาษีเงินได้และค่าธุรกิจเฉพาะนะคะ ไม่เสียค่ะในกรณีนี้ แต่ถ้านอกเหนือจากกรณีนี้นะคะ เสียเหมือนการซื้อขายทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นป้าให้หลานหรือว่าพี่ชายให้น้องชายนะคะ ก็เสียค่าใช้จ่ายเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นการให้หรือการโอน แต่ประเด็นคือการให้เนี่ยนะคะ พ่อแม่สามารถเรียกคืนได้ค่ะ ถ้าเข้าเกณฑ์ตามกฎหมายนะคะ แต่ถ้าซื้อขายโอนซื้อขายไปเลยนะคะ พ่อแม่ไม่สามารถเรียกคืนได้ค่ะ สาระประโยชน์ดีๆจาก vinvestor นะคะ มีให้คุณติดตามตลอดที่ Channel นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ